ขาหมู
ขาหมู
หัวผมต้องตั้งสีม่วง
ถามเขาหน่อยดิว่าเขาของอะไรหาย
เป็นหัวสีส้ม
เขาบอกว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลยค่ะมะลิถามแล้ว
ก็ไปถามเพื่อนเขาสิ ทำไมมันถึงโอ้ ให้ทำอะไรก็ทำสิ
พันแบบแต่งเหมือนกันอ่ะ
อ่ะ
ถอดเสื้อมัดผมไอสัตว์ทำแอค
แล้ว
ผมไม่ฟาดแม่งให้สลบก็ดีแค่ไหนละ
แล้วมึงทำอะไรมัน
ผมก็ฟาดมันเลยแต่
มึงฟาดมัน
เรื่องของมันก่อนใช่
โอ้โห
ฟาดเขาแล้วพูดว่าอะไร
ไอ้กระจอก
เจอเยี่ยมเหรอจ๊อก
ไอ้เนิร์ดอยากได้ปากฉลามมาเดี๋ยวตีขึ้นให้เนิร์ดก่อน
คิดว่ารวยไงไม่คิดว่ารวยไง
ไอ้โจ๊ก
ไหนอะมาเนี่ย เอาไงอะก็บอกให้พี่เฉินกับพี่มาเล่นดีกันไงขอมากไปหรือเปล่าอะ
มาไปเยอะเลยสัตว์
ก็ผมบอกให้ให้ผมให้ผมขอเยอะๆผมก็ขอเนี่ย
ไอ้โจ๊กเอาจะเอาอะไรเนี่ย
ไม่เอาแล้วพอละไปผับเร็วเขารออยู่เร็ว
เออผับเขารออยู่เนี่ย
ไปครับไปผับก่อน
ไปผับก่อน
ไปผับก่อนครับไปผับก่อนไปไปผับก่อน
เรื่องไป
ไปลงไปผับก่อนไป รอเจอกันน้อง
ครับผมเจอกันพี่ชาย
ครับไป
ไปเฮียขึ้นมา
นี่รถมึงเหรอ
หรือว่าฟันมึงว่าไอสัตว์กูถามหน่อยว่าไอ้เหี้ย
ปากดีเนาะมัน
นี่รถมึงเหรอไอ้โจ๊ก
ใช่ ผมไม่ชอบสีเหมือนใครอ่ะ
โถ่ไอ้ส้นตีน
บาดาลให้มาใช่ไหมโจ๊ก
มดที่อะไร
โจ๊ก มันชื่อบาดาลให้มาใช่ไหม โจ๊ก
ฮะ
มันชื่อบาดาลให้มาใช่ป่ะอันนี้
ใช่
นั่งอยู่ป้า ป้ายทะเบียน วาย เอ อ่ะเนี่ยเห็นป่ะ วาย เอ ศูนย์ห้าห้า
อะไรวะ
ป้ายทะเบียนของไอ้โจ๊กไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอสัตว์บินบินนิดหน่อยโทษทีลวนเลยกูทีนี้ คอมกูลวนเลยทีนี้ เกนจิบินไปโคตรหุบปาก
Connected. Channel switched.
แม่งเอ้ยนี่ภาพไม่ติดเลย นี่ภาพผมแม่งไม่ติดเลย นี่กูออกกันนะยังไงนี่อีกเหรอ อ่ะเดี๋ยวเปิดเพลง เอ็น จี ให้ฟัง
ฮัลโหลเฮียพวกแม่งเอาใหญ่แล้ววะ แม่งส่งคนมารุมกระทืบเด็กเรา
เห็นลูก
งั้นมึงเก็บเลยนะ
เชียโคตรเดือดเลยว่ะเท่ว่ะ
New Gen กูไม่คิว friend ให้กูอยู่นิ่งๆแต่กูคิวเป็นเลิกแกล้งโง่มาเป็นลูกโซ่เวรกรรมสะท้อนไม่กี่โยโย่มึงบอกกูไม่เสร็จแล้วตอนนี้เฟกพอยังมึงใส่กันบ่อยสัตว์แล้วตัวมึงดีพอยังกูเงียบมาหน่อยสัตว์แล้วมึงก็นินทาจังเย็ดมากกู new gen ระวังหน้ามึงจะพัง New Gen กูไม่คิว friend ให้กูอยู่นิ่งๆแต่กูคิวเป็นเลิกแกล้งโง่มาเป็นลูกโซ่เวรกรรมสะท้อนไม่กี่โยโย่มึงบอกกูไม่เสร็จแล้วตอนนี้เฟกพอยังมึงใส่กันบ่อยสัตว์แล้วตัวมึงดีพอยังกูเงียบมาหน่อยสัตว์แล้วมึงก็นินทาจังเย็ดมากกู new gen ระวังหน้ามึงจะพัง What the fuck is you Whatcity ที่ไข่คู่ มึงก็ยังไม่เคยได้ดูเพราะตอนกูลามึงอยู่ในรูอะ พวกมึงนั้นไม่ก็เหมือนกันหมดศักดิ์ศรีไม่พอให้กูกดอะ
โคตรเอาเรื่อง
มึงก็ยังเสือกจะสดเย็ดแม่ตอนนี้มึงสลดว้าววินเจอกูมากับเฮียเฉินเขาเรียกพวกกูกันว่าว่า new gen น่ะมีนายทามา support มึงกลางกันจังเลยอยากมีประเด็นจะมาจะมวยควยอะไรมึงก็มามายงชุนพวกกูนะไม่ค้างคาขอแค่เฮียสั่งกูจะสัตว์ให้หมดก่อนแม่งจะจบบา New Gen กูไม่คิว friend ให้กูอยู่นิ่งๆแต่กูคิวเป็นเลิกแกล้งโง่มาเป็นลูกโซ่เวรกรรมสะท้อนไม่กี่โยโย่มึงบอกกูไม่เสร็จแล้วตอนนี้เฟกพอยังมึงใส่กันบ่อยสัตว์แล้วตัวมึงดีพอยังกูเงียบมาหน่อยสัตว์แล้วมึงก็นินทาจังเย็ดมากกู new gen ระวังหน้ามึงจะพัง New Gen กูไม่คิว friend ให้กูอยู่นิ่งๆแต่กูคิวเป็นเลิกแกล้งโง่มาเป็นลูกโซ่เวรกรรมสะท้อนไม่กี่โยโย่มึงบอกกูไม่เสร็จแล้วตอนนี้เฟกพอยังมึงใส่กันบ่อยสัตว์แล้วตัวมึงดีพอยังกูเงียบมาหน่อยสัตว์แล้วมึงก็นินทาจังเย็ดมากกู new gen ระวังหน้ามึงจะพังเสือกไม่เสือกแล้วมึงจะเผือกไม่เผือกแก๊งมึงกระจอกไม่จะเปลือกเปลือกมึงด่ากูเลวเหรอมึงแซงกูเลวเหรอไม่ใช่กูเลวกับคนที่มึงเลวกูมึงด่าแต่กูแต่มึงไม่ดูตัวเองสัตว์มึงเจอกับ new gen มึงจะเอามีดหรือเอาหมัดมึงเจอมันลงมาต้นเดี๋ยวมึงก็มีอาการกูเอาชีวิตมึงได้แม้ไม่ใช่อย่ามาบานไอ้เหี้ยเดิมพันได้หมดที่มึงสดจีก็สองสองสี่สี่
รอรอมาแล้วมาแล้ว
สุดสีน้ำเงินพวกกู new gen ฆ่ามึงแล้วก็ฟังแล้วบอกว่าชิว friend ยังยังกระจอกกระจอกก็บอกให้กูมันเก็บมือแล้วมึงจะคล่องอะไรจะเอาลูกปืนหรือหมัดตึงอะกูไม่ได้ถ้ามึงไม่ใช้หมาหมู่พวกกูเน้นคิวไม่ใช่เน้นคู่ new gen กูไม่คิว friend ให้กูอยู่นิ่งๆแต่กูคิว
คิดว่าตอนแรกคิดว่ากระเด็นตกไปไหนไม่รู้
อ๋อไม่พอดีพี่ไอ้นี่เด็ด
มึงบอกกูไม่เสร็จแล้วตอนนี้เฟกพอยังมึงใส่กันบ่อยสัตว์แล้วตัวมึงดีพอยังกูเงียบมาหน่อยสัตว์แล้วมึงก็นินทาจังเย็ดมากกู new gen
เกือบถึงแล้วอะไม่ถึงสักทีวะ
กูไม่คิว friend ให้กูอยู่นิ่งๆแต่กูคิวเป็น
ต้องไม่ถึงสักทีวะเนี่ย
เป็นลูกโซ่เวรกรรมสะท้อนไม่กี่โยโย่มึงบอกกูไม่เสร็จแล้วตอน
โอ้ถ้ามีผมบอกให้ทะลุไปกับไอ้สะพานชัวร์
แล้วมึงก็นินทาจังเย็ดมากกู new gen ระวังหน้ามึงจะพัง
อ๋อมันหมดเหรอเดี๋ยวเหรอ
ไปผับนะเดี๋ยวไปผับ เชีย
เรียบร้อยครับไป
New Gen กูมัน New Flame
ครับครับทุกคน
โคตรเดือดไอ้เหี้ยโคตรเดือดเลย
ให้ดูดิอาร์สองพวกเราตอนเนี้ย สีเหลือบนี้หมดเลยอะ
ดีแล้วเฟี้ยวดี
สวยจัด
เออสวยจริงมันเข้ากับสูตรนี่แหละ รอเดี๋ยวรอโลโก้ขึ้นบนสูตรอะที่พี่ส่งให้เขาเรียบร้อยหมดแล้ว
แล้วที่ผมได้ทำแบบรถแบบนี้เอาไว้เพราะ จังหวะจังหวะที่เราอุ้มหรือจังหวะที่เราขายยาจริงๆอะ และใช้เลข numpad อย่างที่เฮียเคยบอกอะจำได้ปะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เออแล้วก็ไปขับโฉบโฉบแถวแถวโตแล้วนะ ได้เลข numpad อะมันก็จะโหหอแล้ว พอแค่สีเหมือนกัน
จัดเลยนะ
เออไม่หาไม่เจอ
ลากยากตามยากด้วย
ใช่ ไม่ต้องโทรคุยกันด้วยกด
โคตรเอาเลยนะ
เลข numpad แบบที่เฮียบอกไง
โคตรเฟี้ยวนะไอ้เหี้ยแม่งแรปแบบว่าไอ้เหี้ยโคตรเจ๋งอะ ไอ้แม่งแรปเฟี้ยวจัด ไอ้ไม่คนแรปมันฟังแล้วแบบว่ามันไอ้นี่ด้วยแหละมันดูแบบว่าคือเขาเขาแรปแรปเป็นอะเขาจะคำว่าคนแรปเป็นปะ มันคือแรปเป็นเว้ย เต็มเต็ม ไอ้โจ๊กโอ้อยู่ยิงแล้วเว้ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแฟนโจ๊กเหรอ
ไม่หนูเอาหมวยไง
อ๋อไม่แล้วหมายถึงว่าแล้วมาอยู่ดีอยู่กับโจ๊กอะ
ไอ้เหี้ยแม่งทับลายกูอีกแล้วไอ้สัตว์โคตรเบื่อเลยว่ะ
เจ้าเบื่อ
เชิญ
เอ้า
กูหมั่นไส้ว่ะเจ้า
เอ้ยเจ๊
เป็นควายไง
เออโจ๊
เบอร์โทรศัพท์
โอ้โหเจ๊สวัสดีครับมาแล้วเหรอเจ๊
มาแล้ว
สองสี่เจ็ดสี่สี่
เจ๊สวัสดีครับ
ว่าดี
สวัสดีครับเจ๊โอ้โหเจ๊ยังไม่แก่ตายเหรอเนี่ย
นี่เราไปแล้วนะ
สองสี่เจ็ดสี่สี่นะ
มึงพูดเหมือนน้าอีทานเลยไอ้เวร
ก็ไม่รู้อะคิดว่าแก่ตายแล้วใช่ไม่รู้เหรอ
อ่าตอนที่ไปเผามันไม่ไม่งานเจ๊เหรอ
ตอนเผาไม่น่าไม่น่าไม่ไม่น่าใช่งานเจ๊คนละงานคนละงานพี่คิดว่าตายพี่ตีว่าตายแล้วเหมือนกัน ไปคุยสภากันไปเดี๋ยวขอคุยสภากัน ไป
หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาสั่งงานต่อ
เดี๋ยวตัวน้องแป๊บนึงนะจ๊ะ
เฮ้ยมีคนเข้าตู้ว่ะ
เย้
เฮ้ยนี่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 เอ่อไปดูให้หน่อยซิว่าคนเข้าตู้เป็นใคร
ได้ค่ะ
เร็วๆด้วย เออกูสั่งคนไปดูแล้ว
เข้า หายแล้ว ตำรวจน้อยเหรอวะ
ไอ้ตีปะวะเฮีย ไอ้เฮียไอ้เฮียตีฟต้องเปิดอย่างงี้เดี๋ยวกูบอกเลยว่าเดือดแน่ ถ้าเป็นลูกไอ้หลงจริงๆนะกูบอกเลย โคตรเดือด
คุยหลายคนไม่ได้นะเว้ย จะคุยหลายคน
คุยอะไรจะต้องไปคุยกับมือไง
เออเจนจ๊อก เดี๋ยวเขาไม่ทำอะไร
คุยหลายคนด้วย
กูไม่คุยเด็กมึงหรอก
เออเสือไม่ทำอะไรหรอก
กูไม่ได้ถาม
มึงเป็นควายไงฮะเขาเรียกมึงเจ้าเสือ
เฮ้ยน่ารักน่ารัก
สัตว์น่ารักเหลือเกินนี่เอ้ย
กูเข้ามาด่าใหม่ได้ไหมไอ้พวกเปรต
เอาเอา
เจ๊แล้วแต่งตัวอะไรเนี่ย
ฮะ
จะดีอยู่นะแต่คาดที่คาดหัวสุพีมด้วย
ฮะเท่ไหม
แต่แก่มาเดิมเลยนะ
โยโย่โยโยโย
มึงบอกเผางานกูหรอกูยังไม่ตาย
เฮ้ยบางกูถามมาเด็กคนที่เข้าตู้ที่ฝีมือพวกมึงปะ
แม่งบอกโนโนโตหรือโนฝีมือก็เข้าตู้ไส้เหี้ย
แย่เลย
ใครวะใครเข้าอ่ะ
ไอ้ปิ่นโตรวยหลงด้วย
พวกกูไม่ได้เว้ยแต่พวกกูไปแอบเว้ยสัตว์
เบอร์
ไม่ไอ้บางสรุปใช่เหรอ
อ๋อว่าไง
เบอร์โทรศัพท์ผม
เย็ดโด
โอเครู้เรื่อง
เอาแล้วกูบอกเลยว่ามันแน่เฮ้ยไอ้บางกูถามมาดิ ไอ้บาง
ปล่อย
สรุปว่าคือเป็นฝีมือพวกมึงใช่ไหมคนเนี้ย
พวกกูเองอะ
ของจริงมาศาสตร์
โนโตเลียสเหรอ
ไอ้หลงมันมีพูดกูอย่างหนึ่งบอกว่าถ้าพวกมึงทำแบบนี้กับมันนะแบบว่ามึงทำอะไรมามันก็จะเอาคืนแล้วกูบอกเลยมึงเอาลูกมาด้วยมั้งมันมันเดือดแน่
เรื่องของแม่งดิ
อย่าลืม
ก็เล่นปล้น
นี่คือโชว์ให้ดูเหรอนี่คือโชว์ให้ดูเลยเหรอ
เล่นปล้นก่อนเอาขึ้นเขาก่อนกูก็เอานี่ก่อนมันต่างกันอะไรวะ
มีอาวุธไหมคนนี้มีอาวุธไหม
นี่คนนี้มีอาวุธป่ะเออคนนี้มีอาวุธ
มีสนับสนับ
มึง ทำของ
สนับผมเห็นอยู่
แก๊ง
ฮะบัง
ว่าไงครับ
แก๊งม่วงแก๊งไข่วะ
ผมไม่รู้เรื่องอะดิ
มึงเพิ่งบอกว่ามึงทำ
ไม่ทำผมพูดงั้นแหละครับผมปาก
ดี มันแทงกูโว้ย
ทำใครได้
อ๋อเมื่อกี้เอาหน้าพูด
อ๋อพูดเอาได้เฉยไม่มีอะไร
พูดเอาหน้าพูด
พูดเอาหน้าเฉย
ไม่รู้ใครเนี่ย
รออะไรอ่ะ พูดเอาหน้าเฉยแล้ว
โอเคโอเค
แก๊งม่วงแก๊งไข่ว่าเฉย
ครับแก๊งม่วงเป็นพวกแก๊ง
หน้าโดนปรับจริงนะระวังด้วย
เป็นพวกแก๊งไอ้มิโกะครับแก๊งพวกมิโกะเป็นแก๊งสาวๆรวมตัวกันหมดเลย
ทิพหาย
เจ๊อยู่แก๊งแก๊งเจ๊อยู่แก๊งเขาสิ เดี๋ยวก็ลูกเจ๊อยู่ไม่ใช่เหรอ
มันบอกข้อ
เจ๊เป็นแม่ดิแม่เราอะ
โอ้
อีมอน
ฮะใครด่า
เจ๊พาเด็กมาด้วยปะ
ไม่ได้พาเด็กมาน่ะ
อีมอน
เฮ้ยในประเทศมีอยู่เจ๊ชื่อมิโกะไปเอามาดิเข้าเรา
ที่ลู่ๆนะ
ไม่ใช่ละ
ไอ้ ไอ้นี่แพทมันถามเจ๊จำหนูได้ไหม พอกูบอกจำได้ขอขอขอสักนิดนึงนะทำ mission อยู่ไอ้เวย
อีมอน
มีคนเรียก
กระเสาเลยเจ๊สภาเรียก
เดี๋ยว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 เหมือนพลังงานอะไรบางอย่างกำลังเรียกกู
สภาเรียกสภาเรียกสภาเรียก
เมื่อไหร่มึงจะเข้ามาบริหารผับ
อยู่นี่ไงเข้ามาแล้วโว้ย
เอ้ยใจเย็น
เดี๋ยวมีเงินเดือนให้เดี๋ยวไว้ว่า
พูดสูงเดี๋ยวคุยกันดีกว่า
เดือนนี่คือเงินเดือน
เป็นเงินเดือนคุมผับให้ด้วยอ่ะโคตรเจ๋งเลยว่ะ
ผมขอได้ไหมถ้าคุมเด็กแล้วอ่ะ
อ้าว
ให้ผมขอ
ไม่ได้หน้าที่เขา
มึงแย่งกันจังโว้ย
มีบัตรมีบัตรปะ
เออมีบัตรมีปะ
เออเจ๊ทำเป็นบัตรเป็นบัตรเป็นเดือนเนี่ยเออเปิดเมมเจ๊ทำบัตรเมมด้วยดิ
เมมมีไหม
ทีมวอยเชอร์
ไอฉี
ฉันไม่มี
ครับครับผมครับ
รบกวนมานี่แป๊บ
ได้ครับ
ฉันไม่มีแกง
ไอ้โจ๊ก
ไอ้โจ๊ก
เข้าใจไหม
ไม่ได้
โน่นสภาเรียก
สภาเรียกคุยส่วนตัวแป๊บนึง
ครับ
อันนี้นี่หน่อยแป๊บนึงเฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยดักกระทืบเฮ้ยเดี๋ยวมีมีรถสี่ที่นั่งบ้างไดพอรถสี่ที่นั่งหน่อย
สรุปว่าใครเป็นคนเข้าตู้
ดักกระทืบใครวะ
ขาหมูแก๊งอาหลงค่ะโดนอุ้มค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ขาหมู
ขาหมู
หัวผมต้องตั้งสีม่วง
ถามเขาหน่อยดิว่าเขาของอะไรหาย
เป็นหัวสีส้ม
เขาบอกว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลยค่ะมะลิถามแล้ว
ก็ไปถามเพื่อนเขาสิทำไมมันถึงโอ้ให้ทำอะไรก็ทำสิ
ขอร้องเถอะมึงอย่าตะโกนได้เปล่า
แล้วไม่ตะโกนทำไมไอ้โจ๊กจะตะโกนสิอย่าตะโกนสิไอ้โจ๊ก
ลำคอแม่งโคตรดังเลย
ได้ติ๊กหน่อยที่ตรงไหนวะลืมเอาตรงนี้เหรอไอฉี
ครับ
ไอเจอที่ที่แบบไอ้นี่ที่บอกไว้
ที่บอกว่าจะใช้ใช้ตั้งใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่ามันมันตรงไหนวะได้อ๋อตรงนี้เหรอดูให้หน่อยว่าโอเคไหมเนี่ยละแวกเนี่ย
อ๋อคือข้างในนี้ปะ
มันเข้าได้หมดทุกรูอ่ะเฮ้ยตรงไหนวะได้
ขวาเมื่อกี้พี่
อ๋อโอเคไม่ต้องแล้วมันไม่ต้องล้อมรั้วด้วย
แล้วข้างในนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่เนี่ย
อ๋อ
ขวา
เป็นบ้านแก๊ง
มันมีทางเข้าสองทาง
อ่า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 ผมเข้าใจโอ้แต่ถ้าอย่างนี้ตำรวจจะบุกมาง่ายแบบง่ายจัดเลยนะตำรวจเข้ามาก็มันก็ง่ายมากเลยครับถ้าอย่างนี้ถูกไหมเพราะสมมติตำรวจมาปุ๊บคือปิดล้อมนี่ก็คือไม่มีทางหนีนะคือตายทั้งเป็นเลยนอกจากว่าคือคุยกันก่อนเลยว่าถ้าตำรวจจะบุกตำรวจห้ามใช้ลูกซองเพื่อให้คนในนี่มันได้มันได้เล่นกันนะ
ใช่ก็กูถึงบอกไงว่าที่เหลือ
คือคือตำรวจต้องตีให้สลบอย่างเดียวครับถึงถึงจะถึงจะจับได้ไม่ใช่แบบว่าเข้ามายิงแล้วล็อกยิงแล้วล็อกกระทั่งนั้นไม่เอาคือหมายถึงถ้าตำรวจเขาอยากจะเล่นนะก็แปลว่าเขาก็ต้องวางแผนเตรียมมาแล้วว่าแบบเฮ้ยเขาต้องบุกเข้ามานะต้องยิงยิงแล้วตีให้สลบนะถ้าไม่งั้นก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าถึงจะสนุกครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมติสู้ในบริเวณนี้จะไม่โดนยึดอาวุธ
หรือจะให้หรือจะให้ทำอย่างนี้นี่นี่ นี่ตรงขอบพวกนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
ยกรั้วขึ้นมาเลย
โอ้เฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลย
จะคือจะเอาแบบยกรั้วใช่ไหม
ยกรั้วครับต้องยกรั้วครับต้องยกรั้วเพราะว่าที่ยกรั้วเพราะอะไรเพื่อว่ามันจะได้รู้สึกว่าเออตรงนี้มันคือพื้นที่พิเศษของของแก๊งที่จะยึดได้จริงๆอะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาตำรวจต้องเป็น feel เหมือนกับว่าไม่ได้แบบปาแก๊สเข้ามาเพราะปาแก๊สก็มันก็ตายดีมันทำมันมีแค่นี้ก็ต้องเป็นเหมือนกับว่าต้องยิงแล้วก็ตีให้สลบอะ
เออ
มันเอาเหมือนเป็น war เหมือน war war กันอะ
ที่บอกไปอ่ะคือ
ครับ
ห้าห้ามใช้ทุกอย่างถ้าเกิดว่าจะเข้าไปก็ต้องพังประตู หรือไม่งั้นก็งัดประตูเข้าไป
อ่าอ่าใช่ครับแต่หมายถึงว่าหมายถึงว่าพอเข้าไปแล้วเขาก็ต้องใช้พวกกระบองได้ไหมอย่างนี้ได้ต้องให้เขาใช้กระบองนะจะได้มันมัน
ใช่ คือมันจะใช้อะไรก็ใช้ไปแต่ว่าไม่ให้ใช้ลูกซอง
โอ้โหเฟี้ยวเลยอ่ะอย่างเงี้ยเฟี้ยวเลยอ่ะปัญหาคือใครยึดสัมปทานตรงนี้ได้นะผมบอกเลยรวย
เออแล้วก็ detail ดังนี้
ครับ
ภายในถ้าเกิดว่ายึดได้นะ
ครับ
จะมีกุญแจให้หนึ่งอันแล้วได้ได้เสนอความคิดมาว่าจะให้สามารถเปิดกล่องได้ทุกๆอะไรนะได้
แล้วแต่ครับตั้งเวลาไว้เหมือนอารมณ์แบบ Guild Wars Ragnarok อะครับที่แบบ
ดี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 
แล้วไม่พอ
ที่ Ragnarok มันแบบยึดบ้านได้จะแบบเปิดมีโอกาสเปิดได้แบบโซล่าก็อตเทมอะไรเงี้ยอารมณ์ประมาณนั้น
ดี ดีดี ดีดีดีก็เป็นเป็นอย่างนี้ครับก็คือเป็นเดี๋ยวว่าไอ้กล่องที่ว่าเนี่ยมันจะให้เป็นเป็นช่วงเช้ากับวันเย็นคือให้มันมันมีคนมันมีอะไรมาตีกันตรงนี้ทุกทุกเวลาคือเป็นช่วงเวลาแบบนี้อาจจะทุกสามชั่วโมงหรือทุกสองชั่วโมงผมว่า work เพื่อว่าให้คนมันเล่นได้ทั้งวันครับตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยยันดึกเลยอะ
เฮ้ยนอกจากเปิดกล่องแล้ว ยังมี เอ็น พี ซี สิบเม็ดอยู่ในพื้นที่ให้ด้วย ทุกๆคิดเวลาให้ด้วย
อ่าโอ้โหแจ๋ว เฟี้ยวเลยถ้าเงี้ยโอ้โหคนแม่งจะได้มันแย่งกันอยากได้ตรงนี้หน่อยเจ๋งเลยเจ๋งเลยนี่ผมเห็นด้วย
ใช่เอ้ย
แต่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 ว่าก็ต้องให้เฉพาะคนที่มีแก๊งในสภาถูกต้องไหมครับ
ดี๋ยว
พื้นที่ตรงนี้ เพราะถ้าคนไม่มีแก๊งในสภาเขาก็
ใครก็ได้ครับ
ต้องให้คนที่เป็นคนที่มีแก๊งในสภานะผมว่ามันจะได้คนที่ไม่เขาไม่มีแก๊งจะได้รู้สึกว่าเอ้ยอยากขึ้นแจกแก๊งจังว่ามันมีไอเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะของเอ่อ
ใครก็
ไม่ไอเฉิน
ครับ
เราคิดไว้ว่าอะไรรู้ไหมเราคิดไว้ว่าถ้าเกิดว่าสมมุติ มันคนไม่มีแก๊งใช่ป่ะมันทำได้แค่งัดแล้วก็ปล้นของภายนอกอย่างเดียว
อ๋อไม่สามารถมายืนยึดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ยึดผมเท่าที่ความคิดผมคือยึดได้ครับ
มัน
แต่ว่าเขาคนเดียวเขาจะกันอยู่
ใช่ กันไม่ไหว
ผมกลัวมันเป็นพวกคนแบบอย่างเงี้ยแบบแบบอย่างอย่างที่ก่อนหน้านี้ที่เราเจอปัญหาคืออย่างโอเวอร์ที่แบบว่าไม่มีแก๊งแต่มียี่สิบคนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวให้ผมไปจัดการก็ตามจัดการตามระเบียบเหมือนเดิมคือไม่มีแก๊งก็ให้คนในสภาไปตีเหมือนเดิม
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวมีมาตรการละเดี๋ยวเราจะมีมาตรการคือต้องใช้ตำรวจเรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วง
เพราะผมแค่มองว่าถ้าอย่างนี้ของมันดีขนาดเนี้ยสมมติเล่นๆนะคนไม่มีแก๊งจับกลุ่มรวมกันมาเยอะๆนี่ก็ก็ก็ได้อยู่นะก็ปวดอยู่เหมือนกันนะทำเป็นเล่นไหม
นะ
ไม่ผมแค่ผมแค่คิดเล่นๆนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีงั้นหรอกแต่แค่ว่าคิดเผื่อไว้หน่อยผมแค่คิดเผื่อไว้เพราะว่าเดี๋ยวเผื่ออนาคตมันจะมีใครที่เข้ามาใหม่อีกอีกเยอะแยะผมแค่คิดเผื่อ
มีทางเลือกหนึ่ง กั้นรั้วขึ้นมาใหม่ตามที่มึงบอกอะที่มึงเลือกไว้อะ
ครับครับ
หรือจะเอาแถวนี้ก็ดูโอเคอยู่
อืมตรงนี้ก็ก็น่าเล่นครับเพราะว่ามันมันใจกลางเมืองดีแต่ใจหนึ่งผมแค่คิดว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นที่อื่นได้ก็ดีครับจะได้แบบว่าไม่ไม่ไม่ต้องให้คนมากระจุกอยู่แถวแถวนี้เยอะเพราะว่ามันเป็นแหล่งทำงานคนมากระจุกนี้เยอะมันจะกระตุกมากตรงที่ก็ที่ทำงาน
เออ
ผมเลยคิดว่าถ้าไปที่อื่นก็ดีครับที่อื่นก็ดี
โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ตามนี้แล้วก็ไปบอก concept ไอ้ ไอ้ดำด้วยนะไปไปกัน
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวมาบูไม่ไม่ไม่เฟ้อหรอกครับไม่ต้องห่วงนะหาวิธีการระบายเงินออกได้ได้เยอะแยะ
ฮะ
คนดูไม่ต้องกังวลเรื่องเรื่องเงินเฟ้อครับ
เขาไปส่ง
พวกผมไม่ทำให้เฟ้อหรอก
ไอ้โจ๊ก แม่ก็ไม่ลงอีกไอเวรเลย
ใจดวงนี้
ดีเวลาเขาคุยกันก็ไม่ลง
ไอ้โจ๊ก
ว่าไง
เดี๋ยวจะไป airdrop นะ
ฮะ
ไป airdrop นะ
หมูกรอบ
หมูกรอบ กูเหนื่อยใจกับมึงว่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยผมตัวเตี้ยแล้วมันหนักหัวพี่วะล่ะ
กูว่าแทงไม่เอาไปทิ้งเหรอ
ก็นั่นแหละที่ผมคิดจะทำ
ไอ้ไอ้โจ๊กรถไปไหนแล้วมึงแต่งเป็นยัง
อ๋ออยู่นี่ครับนี่คันนี้คันนี้
เราว่าไง
เขาสนับหายค่ะ
นี่คันนี้ครับคันนี้
เขาสนับหายเหรอ
ค่ะ
แล้วตอนนี้พวกอ่ะพวกแก๊งไอ้หลงรู้ยังว่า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 เป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นรู้ยัง
มีมอเตอร์ไซค์ด้วยเหรอ
รู้แล้ว
เฮ้ยไป airdrop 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 พวกเราไป airdrop
รู้รู้รู้แล้วค่ะ
โชว์อะไรวะมึงโชว์
อ๋อโอเค เฮ้ยแล้วเดี๋ยวไป airdrop ลูกขวานะไปลูกขวา
มะลิต้องไปด้วยใช่ไหมคะ
ไปถึงให้เราอะไปลูกขวา
ขวาโอเคค่ะ
Let's go
Let's go นี่ไปไหนอะ
airdrop airdrop ลูกบอลทันไหมโทนี่
ทันครับ
โอเคครับ เกียร์ไปไหนของมันวะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ให้